小朋友，你是否有很多问号？为什么别人在那看漫画，我却在学画画，对着钢琴说话？别人在玩游戏，我却靠在墙壁背我的 A B C。我说我要一台大大的飞机，我却得到一台旧旧录音机。为什么要听妈妈的话？长大后你就会开始懂得这段话。哦，长大后我开始明白为什么我跑得比别人快，飞得比别人高。将来大家看的都是我画的漫画，大家唱的都是我写的歌。สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับพิมพินอิน for you กันอีกแล้วนะคะ ช่วงหลายปีมานี้ค่ะเพื่อนๆพิมสังเกตว่าเพลงแรปเนี่ยมาแรงมากเลยนะคะ แล้วช่วงนี้ค่ะก็มีคนที่ฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลงภาษาจีนมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ พิมก็เลยเดาว่ามันจะต้องมีคนชอบฟังเพลงแรปภาษาจีนเหมือนพิมแน่เลย วันนี้ค่ะ พิมก็เลยจะมาแชร์วิธีการที่พิมฝึกร้องเพลงแรปภาษาจีนนะคะ ซึ่งพิมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองได้ แล้วก็เริ่มฝึกตั้งแต่วันนี้ได้เลยค่ะ แล้ววิธีการที่พิมจะมาแชร์ในวันนี้เนี่ยนะคะ พิมก็จะพยายามอธิบายให้ง่าย ๆนะคะสำหรับทั้งคนที่เคยเรียนภาษาจีน แล้วก็ไม่เคยเรียนภาษาจีนมาก่อนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พิมก็ขอทำความเข้าใจกันก่อนว่า step การฝึกร้องเพลงแรปภาษาจีนของพิมนะคะ พิมแบ่งออกเป็น สาม ขั้นตอนนะคะ แล้วพิมก็จะแบ่งออกเป็น สาม คลิปด้วยกันค่ะ ถ้าอธิบายคร่าวๆนะคะ ขั้นแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องมีเพลงในดวงใจก่อน อันนี้ก็คิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะมีกันอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็ต้องทำความเข้าใจในเนื้อเพลงนะคะ แล้วก็มาถึงขั้นที่สองค่ะ ที่ก็คิดว่าอาจจะยากสำหรับใครหลายคนแล้วก็พิมพ์ด้วย นั่นก็คือการฝึกจับจังหวะเพลงแล้วก็ฝึกร้องตามจังหวะนั่นเองค่ะ พอมาถึงขั้นตอนที่สามนะคะ ก็คือขั้นตอนที่เราจะต้องมาเก็บรายละเอียดการออกเสียง เพราะว่าเพลงแรปเนี่ยเป็นเพลงที่ใช้ถ้อยคำเยอะ แล้วก็ยังต้องร้องเร็วๆอีกต่างหากถ้าเกิดว่าเราฝึกการออกเสียงได้ไม่ชัดเจน มันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะร้องแล้วลิ้นพันกันหรือว่าร้องไม่รู้เรื่องได้ค่ะ สำหรับเพลงที่พิมจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นเพลงของเจโชอ่ะคงจะเป็นนักร้องขวัญใจหลายๆคนนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างพิมก็เพิ่งผ่านวัยรุ่นตอนต้นมาหมาดๆมั้งอ่ะก็คือเพลงนี้นะคะมีชื่อว่า听妈妈的话นะคะ หรือว่าฟังคำแม่นะคะ หรือว่าแบบเชื่อฟังคำที่แม่สอนเอ่อถ้าใครดู เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเจโชเนี่ยคนร้องเพลงเนี่ยเขาอยากจะร้องเพลงนี้ให้กับวัยเด็กของตัวเอง ก็คือเขาจะบอกว่าให้ตอนเด็กๆเนี่ยให้เชื่อฟังคำแม่ให้ดี เพราะว่าแม่เขาเนี่ยก็บอกให้เขารู้จักอดทน ฝึกฝนสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่องภาษาอังกฤษ เล่นเปียโนมั่งละหรือว่าเรียนวาดรูป แต่ว่าเมื่อผ่านความยากลำบากเหล่านั้นมาแล้ว เขาก็ได้เรียนรู้เมื่อเขาโตขึ้นนะคะว่าการที่เขาทำอย่างนั้นในวัยเด็กเนี่ยมันก็เลยทำให้เขาประสบความสำเร็จชีวิตของเขาก้าวไปได้ไกลกว่าคนอื่น เนื้อเพลงก็มีความหมายดีมากเลยล่ะค่ะ เอาล่ะ เราก็มารู้จักกับเพลงที่เราจะใช้ฝึกในวันนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าขั้นแรกของการฝึกของพิมพ์เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกค่ะ พิมรู้อยู่แล้วแหละว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมีเพลงในดวงใจอยู่แล้วแน่ๆ งั้นเราลองไปหาเนื้อเพลงในเน็ตกันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับเนื้อเพลงนะคะ ก็ search กันง่ายๆตามปกติเลยค่ะ แค่เอาชื่อเพลงไป search แต่ที่พิมจะแนะนำเพิ่มก็คือ คนที่เคยเรียนภาษาจีนเนี่ย ขอให้หาเนื้อเพลงที่มีทั้งตัวอักษรจีน แล้วก็พินอินค่ะ จะได้อ่านออกเสียงกันได้อย่างแม่นๆ ไม่ต้องเดาไปเองนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราอินกับความหมายของเพลงได้มากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนคนที่ไม่มีความรู้ภาษาจีนมาก่อน ขอให้ search หาเนื้อเพลงที่อย่างน้อยต้องมีพินอินค่ะ แล้วถ้ามีคนแกะเสียงภาษาไทยไว้ให้แล้ว ก็เขียนภาษาไทยกำกับไว้เป็นไกด์ได้ด้วยจะดีมากค่ะ ส่วนการเตรียมเนื้อเพลงนะคะ ให้ปริ้นออกมาจะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าใครจำเป็นจะต้องเขียนมือก็ขอให้เขียนด้วยปากกา เพราะว่าเรายังจะต้องทำเครื่องหมายลงไปในเนื้อเพลงอีกเยอะเลย ใครที่ search เนื้อเพลงเจอแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพลงแรปเนี่ยมันก็มีเนื้อเยอะอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสอนทั้งเพลงเนี่ยก็คงจะไม่ทันนะคะ วันนี้พิมก็เลยจะมาสอนสองท่อนค่ะ แค่สองท่อนแรกนะ แต่ว่าพูดถึงแล้วเนี่ยสองท่อนของเพลงแรปมันก็ยาวมากเหมือนกัน พิมก็เลยจะบอกเพื่อนๆตรงนี้ก่อนนะคะ หมายเหตุไว้ตัวโตๆนะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเริ่มฝึกแล้วรู้สึกว่าไหวแค่ท่อนเดียวเนี่ย ให้ท่องให้ทำแค่ท่อนเดียวก่อนนะคะ ท่อนที่สองเนี่ยก็กด skip ข้ามไปเลย ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ พอเราดูคลิปทั้งหมดจนจบแล้วเนี่ย เราค่อยย้อนกลับมาดูท่อนที่สองก็ยังได้เลยค่ะ ตอนนี้ค่ะได้เนื้อเพลงมาแล้ว เดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกับเนื้อเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ่าเพลงนี้นะคะ เปิดมาท่อนแรกก็จะเป็นท่อนแรปเลยนะคะ ท่อนแรกค่ะร้องว่า小朋友เป็นคำเรียกเด็กในภาษาจีนนะคะ แปลตรงตัวได้ว่าเพื่อนตัวน้อยค่ะ你是否有很多问号เธอเองก็คงจะมีคำถามมากมายเลย ใช่หรือเปล่าล่ะ问号นะคะ ที่จริงแปลว่าเครื่องหมายคำถาม แต่ในที่นี้ก็คงจะหมายถึงคำถามนั่นเองค่ะ为什么ทำไมกัน别人在那看漫画别人คนอื่น在那อยู่ตรงนั้น看漫画คนอื่นกำลังอ่านการ์ตูนอยู่ตรงนั้น我却在学画画我ฉัน却แต่在学画画กำลังเรียนวาดรูป แต่ฉันกำลังเรียนวาดรูป对着钢琴说话พูดคุยอยู่กับเปียโน ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึงการซ้อมเปียโนนั่นเองค่ะ别人在玩游戏คนอื่นกำลังเล่นเกม游戏แปลว่าเกมนะคะ我却靠在墙壁背我的 A B C แต่ว่าฉันเนี่ยก็กำลังพิงกำแพงแล้วก็ท่อง A B C อยู่ 墙壁แปลว่ากำแพงค่ะ แล้วก็เป้แปลว่าท่องค่ะ 我说ฉันบอกว่า 我要ฉันต้องการ 一台大大的飞机ฉันบอกว่าฉันอยากได้เครื่องบินลำใหญ่ๆสักลำหนึ่ง 我却得到แต่ฉันกลับได้รับ 一台旧旧录音机เครื่องอัดเสียงเก่าๆเครื่องหนึ่ง 为什么ทำไม 要听妈妈的话จะต้องฟังคำของแม่กันด้วยล่ะ 长大后หลังจากที่โตขึ้นแล้ว 你就会开始懂得这段话เธอก็จะเริ่มเข้าใจคำพูดเหล่านี้เอง 长大后หลังจากที่โตขึ้น 我开始明白ฉันก็เริ่มเข้าใจ 为什么我跑得比别人快ทำไมฉันวิ่งเร็วกว่าคนอื่น เผาแปลว่าวิ่งนะคะ 比别人快ก็คือ เร็วกว่าคนอื่น 飞得比别人高บินได้สูงกว่าคนอื่น 将来大家看的ในอนาคตสิ่งที่ทุกคนอ่าน 都是我画的漫画ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการ์ตูนที่ฉันวาด 大家唱的สิ่งที่ทุกคนร้อง 都是我写的歌ล้วนแล้วแต่เป็นเพลงที่ฉันเขียน 妈妈的辛苦ความทุกข์ยากลำบากของแม่ 不让你看见ไม่เอาออกมา ไม่แสดงออกมาให้เธอเห็นหรอก 温柔的食谱สูตรอาหารอันอบอุ่นอ่อนโยนนั้น 在她心里面อยู่ในใจของเธอ ก็คือใจของแม่ 有空มีเวลา 就多多握握她的手ก็ให้กุมมือแม่ไว้บ่อยๆนะ 把手牵着一起梦游จูงมือแล้วก็ท่องความฝันไปด้วยกัน
สำหรับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เรารู้สึกว่าตัวเองอยากจะเอ่อสามารถที่จะไปอ่านไปท่องเนื้อเพลงเองได้เลยเนี่ย ก็ให้ไปไปฝึกเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะดีมากเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยยังยังอ่านไม่ค่อยคล่องนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกพร้อมกันอีกทีนึงค่ะ
小朋友，你是否有很多问号？为什么别人在那看漫画，我却在学画画？对着钢琴说话，别人在玩游戏，我却靠在墙壁背我的 A B C。我说我要一台大大的飞机，我却得到一台旧旧录音机。为什么要听妈妈的话？长大后，你就会开始懂得这段话。长大后，我开始明白为什么我跑得比别人快，飞得比别人高。将来大家看的都是我画的漫画，大家唱的都是我写的歌。
妈妈的辛苦不让你看见。温柔的食谱在她心里面。有空就多多握握她的手，把手牵着一起梦游。
โอ้โหสำหรับคนที่ฝึกมาพร้อมกันตอนนี้นะคะ คือแบบเก่งมากเลยอะแบบอดทนมากเลยนะพูดจริงมันก็ไม่ได้ง่ายเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะต้องเป็นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยฝึกฝนมากแค่ไหนแล้วค่ะ พิมก็หวังว่าคลิปหน้าที่เราจะมาเจอกันเนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็จะสามารถท่องเนื้อเพลงได้หมดแล้วนะคะถ้ายังไงก็สู้ๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Pinyin for you กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ 再见。